คนถ้าบางคนนี้เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือ
ค่ะ ค่ะ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอา
เปล่าอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมากเลย
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
สวัสดีครับผมปิยะครับจากช่องบ้านรักสุภาพโดยคุณปิยะนะครับวันนี้ปิยะมีเคล็ดลับดีๆในเรื่องของปัญหาสายตานะครับนั่นก็คือตัว ดีคอนแทค นะครับผมวันนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของปัญหาสายตานะครับไม่ว่าจะเป็นอาการพร่ามัวแสบตาเคืองตาคันตาและน้ำตาไหลและที่สำคัญนะครับตัว ดีคอนแทค นะครับจะสกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาติที่มีคุณภาพสูงนะครับซึ่งแต่ละส่วนตัวประกอบนะครับของ ดีคอนแทค ถือว่าเข้มข้นเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นของส่วนผสมของสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะครับซึ่งดอกดาวเรืองก็จะมีในเรื่องของลูทีนและซีเซนทีนซึ่งดวงตาเรามีอยู่แล้วนะครับมันจะได้ฟื้นฟูและบำรุงให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งในตัว ดีคอนแทค นี้นะครับส่วนผสมของตัวดอกดาวเรืองมีถึง สี่สิบ มิลลิกรัม ถือว่าเยอะมากนะครับและที่สำคัญมีเบต้ากลูแคนจากยีสต์นะครับทั้งหมด หนึ่งร้อย มิลลิกรัม จะช่วยในเรื่องของอนุมูลอิสระต่างๆนะครับและรวมถึงตัวบลูเบอรี่นะครับบิลเบอรี่นะครับแล้วก็จะมีส่วนตัวของแคนเบอรี่ด้วยในนี้จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะครับและมากกว่านั้นมีเบต้ากลูแคนแล้วก็รวมถึงมีวิตามิน บี สิบสอง และที่สำคัญนะครับปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ผมปิยะนะครับจะมาแกะกล่องรีวิวตัวสินค้าตัว ดีคอนแทค ว่าซื้อยังไงให้ได้ของแท้นะครับผมและลักษณะของแท้เป็นอย่างไรบ้างเม็ดสีอะไรบ้างและมากกว่านั้นครับผมปิยะจะมากินให้กับทุกท่านทุกท่านได้ดูเลยว่า ดีคอนแทค ไม่มีผลข้างเคียงและปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับผมเอาละครับผมเราเริ่มต้นนะครับว่า ดีคอนแทค สินค้าจากบริษัทนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับหลักๆเลยนี่ครับ คิว อาร์ Code นะครับสำคัญมากนะครับตัวนี้นะครับสามารถบ่งบอกว่าลูกค้าได้ซื้อกับนักธุรกิจท่านไหนไปนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ของแท้ซื้อกับปิยะครับแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนตัวของส่วนประกอบนะครับผมตัวนี้นะครับวันเดือนปีที่ผลิตและรวมถึงบริษัทที่ได้มีการผลิตและจัดจำหน่ายด้วยอย่างชัดเจนนะครับผม ตรงนี้นะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของวันเดือนปีที่ผลิตอย่างชัดเจนนะครับและมากกว่านั้นครับ นี่ครับตัวโฮโลแกรมนะครับตัวนี้นะครับสำคัญอย่างยิ่งครับซึ่งจะบ่งบอกว่าเป็นบริษัทเดียวนะครับแต่เพียงผู้เดียวที่สามารถจัดจำหน่ายตัว ดีคอนแทค ได้นั่นก็คือบริษัท D Network Worldwide ครับเห็นไหมครับด้านในจะมีโฮโลแกรม นะครับผม และอีกจุดหนึ่งครับสำคัญมากนะครับมีลูกค้าหลายท่านถามว่าตัว ดีคอนแทค มีอย.รับรองหรือเปล่าอันนี้ผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับผมกล้าการันตีได้ว่าได้เลยนะครับว่ามีอย.ชัดเจนอย่างแน่นอนครับนะครับซึ่งอย.จะมีเลขที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สี่ห้าหก ห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ อันนี้ของแท้จากบริษัทอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับผม อันนี้นะครับ ของแท้ต้องซีลอย่างมิดชิดนะครับผม ไม่มีการ ฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูด้านในก่อนว่าตัวดีทำดีคอนแทคนะครับผม จะมีกี่แผงกี่เม็ด เม็ดเป็นแบบไหนนะครับผม เอาละครับ เรียบร้อยครับตัวดีคอนแทค นะครับ ดีทั้งดีคอนแทคนะครับผม จะมีทั้งหมดอยู่นะครับสามแผง เห็นไหมครับ สามแผงนะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ซึ่งแต่ละแผงนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการ ผลิตเมื่อที่เท่าไหร่นะครับ หมดอายุเมื่อไหร่นะครับ นะครับซีลแล้วก็ระบุอย่างชัดเจนนะครับ และยังไม่พอครับด้านในดีคอนแทคนะครับ นี่สารกันชื้นครับนะครับ ทั้งหมดอยู่จะมีอยู่สี่ชิ้นหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา นี่กินให้กับลูกค้าได้ดูเลย สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ว่าสั่งซื้อดีคอนแทคกับปิยะรับรองได้ของแท้แน่นอนนะครับ ลักษณะตัวเม็ดครับ นี่ลักษณะตัวเม็ดนะครับผม เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นเม็ดสีส้มๆ เห็นไหมครับ นี่สีส้มๆครับ แล้วก็จะมีรูปดวงตาที่สำคัญครับ ตัวเม็ดของดีคอนแทคครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ และมีโลโก้ของ นี่เหมือนกับกล่องเลยดีคอนแทคนะครับ อันนี้คือของแท้ นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมปิยะจะมาสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ตอกย้ำว่าดีคอนแทคนะครับของคุณปิยะรับรองได้ของแท้ และผมจะมากินนะครับ ให้กับลูกค้าได้ดูเลยนะครับ ว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับอ่าวันนี้ขอกินเลยสองเม็ดนะครับ นี่สองเม็ด นะครับผม เพราะว่าความจริงผมไม่มีปัญหาเรื่องสายตานะ แต่ว่าผมใช้ คอมพิวเตอร์นานนะครับ ก็อยากบำรุงนะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ <clears throat> อยากสายตาดีนะครับ ต้องดีคอนแทคคุณปิยะนะครับ รีบโทรมานะครับ ซึ่งก่อนสิ้นปีนี้ผมปิยะมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ และพลาดไม่ได้ครับ จะส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางเช่นเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมปิยะนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาสายตานะครับ อย่ารอช้า รีบโทรมานะครับ ปรึกษากับผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ให้ข้างล่างไว้ให้นะครับ รับรองได้ของแท้แน่นอนนะครับผม สวัสดีครับผม